เป็นการร่ายรำถวายหลวงปู่สรวงนะครับ คุณผู้ชม หนูน้อยครับ ป.4 นะครับ ป.4 แต่ว่าได้รับรางวัลการรำมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากเราเสร็จแล้วจะสัมภาษณ์นิดนึงนะครับ โอ้ย ฝนตกเลยครับคุณผู้ชม ฝนตกเลย เออโห ฝนตกรดน้ำมนต์เลยหลวงปู่
น้ำมนต์ น้ำมนต์
น้ำมนต์จริงๆ ครับเนี่ย โอ้ แดดออกฝนตกนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ เหลือเชื่อครับคุณผู้ชมนะ แดดออกฝนตกนะครับ เทวดารดน้ำมนต์ให้เลยนะครับเนี่ย หลวงปู่ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับ นะครับ แดดออกฝนตกเลยนะครับเนี่ย แสดงหลวงปู่เปิดแล้วครับ ตรงนี้น่าจะหลวงปู่เปิดแล้วนะครับ คุณผู้ชมนะ ฝนตกนะครับ คุณผู้ชมนะครับ วันนี้ได้ถ่ายทำนะครับ ที่วัดพนมชัยรังสีนะครับ ทำพิธีสรงน้ำหลวงปู่สรวง โอ้ มีรางวัลด้วยนะครับ เออ สาธุ สาธุ โอ้โห ฝนตกนะครับ คุณผู้ชม หลวงปู่รดน้ำมนต์ให้นะครับ เออ สาธุ สาธุนะ โอ้โห สรงน้ำให้หลวงปู่นะฮะ เหลือเชื่อจริงๆ นะครับ แดดออกฝนตก ทำไมเป็นอย่างนี้หลวงปู่ สุดยอดเลยนะ ไม่ใช่ฝนบ่
ไม่ใช่ฝนเลย น้ำก็ติดน้ำมนต์น่ะ
น้ำมนต์จริงๆ
น้ำมนต์มาจากฟ้าน่ะ
โอ้ จริงๆ นะครับ แดดออกเปรี้ยงๆ แต่เลขมีแล้วเด้อ เลขที่ให้ดู <laughs> สาธุ สาธุนะครับเนี่ย สายญาณที่เคยอยู่กับหลวงปู่นะ ท่านที่เห็นหลวงปู่นี่คือสายญาณที่เคยอยู่กับหลวงปู่สรวงด้วยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดานะครับ แล้วก็พระอาจารย์ท่านหนึ่งเนี่ย ที่ท่านถือผ้าขาวเนี่ย ท่านอยู่แต่ตามดินตามป่า ท่านไม่ได้อยู่วัดนะครับ ท่านก็ถือแต่ผ้าขาวอย่างเงี้ย ก็อยู่ตามป่าตามดินเหมือนกันนะครับ วันนี้ถือเป็นบุญนะครับ ที่ได้ถ่ายให้ทำให้ FC ได้ชมกันนะครับ นะ หลวงปู่กฤษณะนะครับ ก็เคยอยู่กับหลวงปู่ ท่านศรัทธาหลวงปู่มากนะครับ
ปีใหม่สงกรานต์ โอม เรียกความนี่นะ
สาธุ
รักษาคุณเจ้าเนี่ย บนบารมีเนี่ย ก็ถูกกับเรียก
สาธุ สาธุ
อันนี้ก็ได้ นี่ก็ได้น้ำหอมอีกเนี่ย ได้น้ำหอม
ครับต้น ครับ สาธุ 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 โอ้ย เนี่ยฝนก็ฝนนะครับ อ่ะ สาธุ สาธุ ฝนเริ่ม โอ้ สาธุ มาเด้อ ต่อกับหลวงปู่เด้อ ไหนอาจารย์สวัย อาจารย์ด้วย มาด้วยกัน มาจ้ะ สาธุ สาธุนะครับ อ่ะ คุณผู้ชม สาธุ สาธุเด้อ นะ สาธุ โอ้ ฝนตกจริงๆ นะคุณผู้ชม ฝนตกแดดออกนะครับ ไม่น่าเชื่อว่ารดน้ำมนต์ให้หลวงปู่ปั๊บ ทำพิธีขอขมาปั๊บเนี่ย พร้อมที่จะรดน้ำมนต์ให้หลวงปู่ แต่ฝนก็มาด้วย ลองดูว่าปาฏิหาริย์ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ ในขณะนี้นะครับ แอดไม่ได้ว่าจะลบหลู่หรือว่าอวดอุตริอะไรใดๆ ทั้งสิ้นเนี่ย เป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงนะครับ ก็ถือว่าสถานที่ตรงนี้เป็นหลวงปู่ท่านมาร่วมจริงๆ นะครับ ท่านมาร่วมอนุโมทนา หรือว่าเทวดาก็พรมน้ำมนต์ให้จริงๆ นะครับ นะครับ อ๋อ สาธุ สาธุนะครับ จ้ะ สาธุ สาธุ เดี๋ยวก็มาร่วมรดน้ำมนต์ให้หลวงปู่เหมือนกันนะครับ วันนี้เดี๋ยวก็จะวันปีใหม่ไทยนะครับ เมษายนนะครับ 28 28 นะครับ สาธุ สาธุ เกิดเตลิดโตคลาแต่บ้าน <laughs> เตลิดไปถึงพระอาจารย์บ้างก็ได้ ครับคุณผู้ชมนะครับสาธุสาธุเนี่ย FC ทุกคนทุกท่านเด้อหลวงปู่เด้อจ้ะ นะครับ แต่เลข171นะครับที่จุดธูปเมื่อสักครู่นี้นะ171 171 7 7กับ7กับ1ตัวเดียวกันนะครับ7กับ1ตัวเดียวกัน77หรือเปล่างวดนี้นะครับโอ้นะครับอ่ะ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางให้ FC ทุกคนทุกท่านนะ จ้าสาธุสาธุ สาธุเด้อแม่เด้อนะให้ลูกหลานแข็งแรงนะแม่เนาะ เนี่ย เทวดาก็ช่วยรดน้ำมนต์หลวงปู่นะครับโอ้ไม่น่าเชื่อเนี่ยเปียกแล้วครับเนี่ย พื้นเปียกแล้ว แต่ที่แรกเห็นเลข ส่องดูแม่ ที่แรกเห็นเลขในถุงย่ามหลวงปู่ตอนล่างหลวงปู่ก็จะเป็น6116เด้อ6116นะครับแล้วก็ด้านข้างจะเป็น4114โอ้เลขตัวเดียวกันตัวนี้ เลขตัวเดียวกันนะครับนะเดี๋ยวไปดูในคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับโยมถ่ายทำไว้แล้วนะครับ สวัสดีจ้าสวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชม สาธุสาธุอ่ะรถ ส่งน้ำให้หลวงปู่นะครับสาธุสาธุอ่ะ นะครับของเอสนะครับ YouTube นะทั้งเพจนะครับเพจขุมทรัพย์พญานาคจะเป็นภาษาอังกฤษเด้อนะครับ YouTube ภาษาอังกฤษนะครับก็เป็นภาษาอังกฤษขุมทรัพย์พญานาคภาษาอังกฤษนะครับ ก็เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ภาษาไทยก็ได้เป็นภาษาอังกฤษของได้ของแท้ เพจของแท้ต้องภาษาอังกฤษนะครับเพราะของปลอมมีนะครับของปลอมเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษเป็นของแท้นะครับสาธุสาธุ ขอบคุณ FC สาธุสาธุ สาธุเด้อลำลา FC ก่อนนะครับคุณผู้ชมนะครับเนาะลำลากันไปก่อนนะครับในส่วนตัวเลขก็รอดูในคลิปเอานะครับเมื่อกี้นี้จุดธูปเสี่ยงทายได้171นะครับเนาะแล้วก็เลขในเห็นใน ตรงหลวงปู่นะครับก็ อ๋อพวงมาลัยตกหลวงปู่ <laughs> ตกพวงมาลัยตกจากปู่พวงมาลัยก็กลมๆนะ แม่พวงมาลัยตกบ่ พวงมาลัยหนึ่งพวง
หนึ่งพวง
พวงมาลัยกลมๆเหมือนศูนย์นะแม่นะ ปู่ก็990อุ้ย พวงมาลัยตกนะเมื่อสักครู่นี้โอ้ปริศนาอีกแล้ว ตีปัญหาดูเด้อนะครับ พวงมาลัยตกมาแล้วยกใส่แล้วแม่รีบยกใส่ทันทีเลย
รดน้ำมนต์ปุ๊บไม่ได้ไปถอดออกนะมันตกมาเลย
ตกมาเลยเหรอแม่ ไม่ได้ตั้งใจเลย
ไม่ได้ตั้งใจไม่รู้จะตกด้วย
ตกมาอย่างเดียว นะ เออ หลุดมาได้ยังไง แม่ลองไปจับดูสิ มันเลขมันกลมๆ ไหม พวงมาลัยมีเลขไหม
พี่ก็ดูว่าหนู
นั่นแหละ ลึกนะเนี่ย ตกมาได้ยังไงแม่ เออ
ให้แม่แล้ว
นั่นน่ะ ลึกมาก ทำไมตกมาได้ยังไงแม่ อู้
ตกมาจากไหน ตกมาจากนู้นน่ะ
จากมือไหม
แขวนนั่นน่ะ
ที่แขวนเนาะ ตกมาเหมือนกับโยนใส่เลยเนาะ
อ๋อ กี่อันล่ะ อันหนึ่ง อันหนึ่ง
แม่อายุเท่าไหร่
76
ฮะ
ย่างเข้า 76
76 76 อ๋อ 76 76 75 76 เนาะแม่เนาะ ย่างเข้า 76
76 ย่างเข้าได้ 3 เดือนกว่า
อ๋อ 76 แต่พวงมาลัยก็จะเป็น 9 เนาะแม่นะ เอ้ย ปู่ก็ 9 พวงมาลัยก็ 0 เอา ลูมือชี้ด้วยนะแม่นะ แม่มาจับดูนี่นะ อย่าให้จับดู
ยังไง
แม่มาจับดูหน่อยสิ
อย่างนี้เนาะ
ขออนุญาตแม่มาจับไปดูหน่อยนะ พวงมาลัยเมื่อกี้นี่นะ มันสูงนั่นเลยนะ
แต่ไม่ได้จับกล้อง
มาจับไอ้พวงมาลัยให้ดูหน่อย ทำไมจับหลุดมาได้ไหมแม่ จับดูสิ เนี่ยหลุดได้ไง นะ มันเป็นกลมๆ บ่พวงมาลัยฮะ เนาะ เออ หลุดได้ยังไง ตกมาได้ไงนะแม่ สาธุ สาธุเด้อจ้ะ เออ หลวงปู่ให้โชคแล้ว ไหน
พวงมาลัย พวงมาลัยก็เลขสูงไหม เนาะ เลขสูง
อ๋อ
จำ
สาธุ สาธุ